พระมหาธีราจารย์ จักได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในการนี้ขอกราบอาราธนาพระเทพวชิรโสพล ถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 7 และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณปุ่นปุณณสิริ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 17 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งครับ และขณะนี้พระเทพวชิรโสพล ได้เข้าถวายเครื่องสักการะ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ องค์อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.สารติภักดีคำรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าคณะภาค 12 ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าคณะภาค ที่ 12/2568 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 11 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2563 ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 และตามมติ มหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ 10/2568 เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2568 จึงแต่งตั้งให้พระเทพวชิรโสพล สุรพล ฉายา ชิตยาโน อายุ 58 พรรษา 38 วิทยาฐานะ ปท 9 วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 12 มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตภาคของตน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป แต่งตั้งณวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ยก
ลำดับต่อไปขอประทานอนุญาตกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้เมตตาแสดงสัมโมทนียกถาควรมิควรสุดแต่จะเมตตา
ขอ โอกาสท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ในมณฑลพิธีนี้ ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระโสภณ เจ้าคณะภาค 12 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร พร้อมพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร ท่านผู้มีเกียรติ อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนและคณะศิษย์ วัดพระเชตุพนทุกท่านแม้จะไม่ได้มาร่วมในพิธีนี้ โอกาสนี้ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระพิตรพระสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงมีพระดำริตามที่เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดมีพระบัญชาให้ท่านเจ้าคุณ พระเทพวชิรโสภณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 12 นั้น ในนามคณะสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ขอแสดงมุทิตาจิตด้วยความจริงใจ และขอ ให้ทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ถวายพระพร แด่องค์พระองค์ผู้ทรง เป็นองค์อัครศาสนุปถัมภกให้ทรงเจริญพระเจริญยิ่งยืนนาน ในโอกาสนี้ขอปรารภ สารธรรมเพื่อ <coughs> ถวายมุทิตาจิต แก่ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 12 ซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่มาแล้วหนึ่งวาระ วาระนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นวาระที่สอง ผมขอถวายกำลังใจแก่ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 12 ในการปฏิบัติหน้าที่ ให้ได้เต็มความสามารถ ด้วยความหนักแน่นมั่นคง ในปณิธาน เพื่อความสถิตสถาพร ของพระบวรพุทธศาสนาและสังฆมณฑลไทย ขอท่านเจ้าคุณ ระลึกถึงพระเดชพระคุณ ของบุรพาจารย์มีสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปฐม ตลอดถึงอดีตพระมหาเถระ ที่ท่านเคารพบูชา เป็นครูบาอาจารย์ด้วยความกตัญญูกตเวที ท่านเจ้าคุณ พึงใคร่ครวญให้ ถี่ถ้วนว่าบุรพาจารย์แต่ละท่าน ได้ทำ หน้าที่อย่างไร วางตนอย่างไรประพฤติดีปฏิบัติชอบอย่างไรทุ่มเทอุทิศสรรพกำลังที่ ปฏิบัติเพื่อการ พระศาสนาอย่างไร จึงเป็นที่เคารพเป็นที่ฐานุคติแก่เราทั้งหลาย บัดนี้ท่านเจ้าคุณได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 12 อีกวาระ ท่านเจ้าคุณ พึงได้ตระหนัก และประคับประคอง สนองภาระธุระของคณะสงฆ์ สนองในพระราชทา และเป็นที่พึ่งของคณะสงฆ์ พระสังฆาธิการอุบาสกอุบาสิกา ในเขตปกครอง พร้อม ทั้งสงเคราะห์เกื้อกูลแก่พุทธบริษัทให้ราบรื่นเรียบร้อย ตามแบบที่บุรพาจารย์ได้ปฏิบัติมา การได้รับภาระธุระบริหารกิจการพระพุทธศาสนานั้น เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป พึงต้อง ครองอิทธิบาทธรรม สังคหวัตถุธรรม สาราณียธรรม และอปรหาริยธรรม เพราะตำแหน่งที่ท่าน ได้รับการแต่งตั้งนี้ เพื่อสะดวกสำหรับการทำงาน ไม่ใช่มีไว้เพื่อความเป็นใหญ่ แต่มีไว้เพื่อเป็นหลักใจที่พึ่งพิงทางพึ่งพิงอาศัย ได้แก่พระภิกษุสามให้แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครอง ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาคได้ชื่อว่าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ด้วยกันแล้วทุกรูป ขอท่านจงรักษาความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นี้ไว้เพื่อให้ผู้น้อยและสาธุชนทั้งหลาย ชื่นชมและประพฤติตามจริยาของท่านได้อย่างสนิทใจ เพราะท่านดำรงตนเป็นแบบอย่างแห่งการประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยโดยสมบูรณ์ ครองตน และบริหารพระธรรมวินัย และบริหารตามพระธรรมวินัยกฎหมาย กฎมหาเถรสมาคมบังคับ ข้อบังคับ ระเบียบคำสั่งมติและ ประกาศของคณะสงฆ์ให้สมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้เกิดความเจริญ และมั่นคงแห่งพระบวรพระพุทธศาสนาและเกื้อกูลต่อ พุทธบริษัททั้งมวล ผมมี ความปรารถนาดีและเชื่อมั่นว่า ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 12 จักสนองพระบรมราชดำริ พระราชศรัทธาของสมเด็จพระพิพระสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและสนองพระบัญชาเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ผู้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมหาเถรสมาคม และสนองคุณของ บุรพาจารย์ ที่ดำรงตำแหน่งมาแล้วในอดีตให้วัฒนาสถาพรสืบต่อไป ในฐานะเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พร้อมคณะสงฆ์ทั้งมวล ขอแสดงมุทิตาจิตต่อท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 12 จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระธรรมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสันติภาพและสันติสุขสวัสดีแก่พุทธบริษัทสืบไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระโสภณเจ้าคณะภาค 12 ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถา ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้เมตตาแสดงสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นแนวทาง เป็นคติธรรมและเป็นสัพพสิริมงคล แด่คณะสงฆ์วัดพระเชตุพน แด่คณะศิษยานุศิษย์ ในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระโสภณ เจ้าคณะภาค 12 นะครับและขณะนี้นั้น พระเดชพระคุณพระเทพวชิระโสภณ ก็ได้น้อมถวาย จตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถา นอกจากนั้นนะครับก็จะได้ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งพระอารามนะครับ การได้น้อมนำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้านั้น เป็นการสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา ลำดับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจักได้อนุโมทนา
ยะถานะ ยะถาวริวมหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัจจุตังตุมังคิปเมวะสมิสโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถา มณิโชติละโสยถา เรวันชันโตสัพพะโล โค เห็น เต ภวันวันตัน โย สุขี ทิ โยโกภาวะสะทิ ติโย เว จันโตสัพพะโล วินาศตุมาเต ภ วันลายโย สุขีเทียง โยโกภาวะสะเทียติโย ดุสาปโล โค วินัสสตุมาเต ภ วันตลายโย สุขีเทียง โยโกภาวะอภิวาน เตสเนจังวุธาปจานิโนจัตตาโลธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง อาลังส อัตลาโทสุขิตวิโลน โคตสะสเนอโลโคสุขิ โน หิตาหัสสะ หิยาติปิโส ตลอดโทสุขิโตวิโลน โคตสะสเนอโลโคสุขิ โน หิตาหัสสะ หิยาติปิโสอัตลอดโทสุขิโต สำเนียงอโลโคสุขิ โหหิตาหัสสะ หิยาติปิวัตุตุสาพมังค ลาคันตุสาภั วัต สาปพุทธา เวรัสตาสเทียมวันภวตุสาพมังคลัง ขันตุสาภั นตาสะพระธรรมานุภา นัสตาสเทียมวันภวตุสาพมังคลัง ขันตุสาพเทวตาสาภสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสเทีย ภาวันตุเต
สาธุ ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์ทุกรูปนะครับและพระคุณเจ้าทุกรูปตามอัธยาศัยขอรับ ในการนี้นะครับขอประทานอนุญาต เจ้าประคุณสมเด็จนะครับจักได้ ให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรโสพล ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ควรมิควรสุดแต่จะเมตตา พิธีเจริญชัยมงคลคาถา เนื่องในโอกาสที่ พระเทพวชิรโสพล สุรพลชิตญาโนเปรียญธรรม9ประโยค อักษรศาสตร์มหาบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 12 ซึ่งจัดขึ้นในวันพุธที่ 10 เมษายน 2568 ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนกรุงเทพมหานคร ในวันนี้นะครับได้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีนะครับ เป็นที่ปลาบปลื้มยินดีของคณะสงฆ์วัดพระเชตุพน และคณะศิษยานุศิษย์ใน พระเทพวชิรโสพลนะครับ ในการนี้การจัดพิธีในพระอุโบสถ ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาสนะครับได้ร่วมพิธี เจริญชัยมงคลคาถาที่กุฏิคณะเหนือน.1นะครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกา ในท้ายสุดนี้นะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดอภิบาลบันดาลดลปกป้องรักษา ให้พระเดชพระคุณพระเทพวชิรโสพล มีความมั่นคงเจริญในพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งที่ระลึกของพุทธศาสนิกชนสืบไป ในท้ายสุดนี้ในการประชาสัมพันธ์หากมีความขัดตกบกพร่องประการใดกระผมกราบขออภัยไว้ณที่นี้ และในท้ายสุดนี้ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ